สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 10 เมษายน ปี 2566 เรามาฟังผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดที่ 30 ของเมื่อคืนนี้กันค่ะ เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 2 คู่ค่ะ คู่แรกลีดส์ยูไนเต็ดแพ้กับคริสตัลพาเลซไป 1-5 คู่ที่ 2 หงส์แดงลิเวอร์พูลเสมอปืนใหญ่อาร์เซนอล 2-2 ค่ะ ทำให้สรุปตารางคะแนนตอนนี้ อาร์เซนอลยังเป็นที่ 1 อยู่แข่ง 30 นัด มี 73 คะแนนค่ะ ส่วนลิเวอร์พูลอยู่ในลำดับที่ 8 แข่ง 29 นัด มี 44 คะแนน คริสตัลพาเลซอยู่ในลำดับที่ 12 แข่ง 30 นัด มี 33 คะแนน ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดอยู่ในลำดับที่ 16 แข่ง 30 นัด มี 29 คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดที่ 30 ของเมื่อคืนนี้ค่ะ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนณวันที่ 10 เมษายน ปี 2566 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ